หลวงพ่อเงิน วัดบางคลานท่านผู้ชมนี่ หล่อโบราณท่านผู้ชม มีอยู่สามสิบห้าองค์ เก็บไว้พระบ้านท่านผู้ชมหล่อโบราณเนี่ยของแท้ท่านผู้ชม เอาของแท้ให้ท่านผู้ชมชม มีทุกพิมพ์ ท่านผู้ชม สวยที่สุด เนี่ยไม่ได้กลบได้แต่งนี่หล่อโบราณ ดูง่าย นี่มี เหนือเกิน เต็มองค์พระ ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมแต่ดิบเรียบ ไม่มีคราบกุคราบอะไรไม่ใช่นะท่านผู้ชม นี่กุแท้ผู้ชม กุโบราณ พิมพ์โบราณ ถ่ายให้ท่านผู้ชมชม เนี่ยของจริงให้ท่านผู้ชมชม สนใจติดต่อได้ ไม่ผิดหวัง สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง สนใจติดต่อได้ เหมาไปเลยก็ได้ท่านผู้ชม ห้าล้าน มีอยู่สามสิบห้าองค์ เหมาเข้าไปเลย อายุมากแล้ว ถ่ายทอดให้ ถ่ายไม่มี อีกแล้วท่านผู้ชม เนี่ย ถ่ายทอดสององค์ก็คุ้มแล้วท่านผู้ชม นี่เหมากันไปเลย ห้าล้าน ติดต่อด่วน นี่ไม่เคยเปิดราคาอย่างนี้ อายุมากแล้ว ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมมีสององค์สามองค์ก็คุ้มแล้ว เนี่ยสะสมไว้ มีแต่ทองเหลืองเก่า ท่านผู้ชม สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง จบเพียงเท่านี้สวัสดี